ก็เป็นไฟปกติที่แบบใช้กันทั่วไปอะทั่วบ้านทั่วเมืองอะไร โอเค ประมาณนี้ เข้ามาปุ๊บเจอที่ต้อนรับพนักงาน ตรงนี้มันดูโล่งๆไปหน่อย เพราะงั้นเดี๋ยวเราเอาของมาตกแต่งเพิ่ม หมี เห็นหมีหนูไหม เห็นหมีหนูไหม หมีหนูอร่อยดี <laughs> หินไม้ อัปปะกา Welcome to Alpaca Land สีม่วง ตุ๊กตาปากกาด้วย อยากได้อะไรแปะผนังหน่อย อาจจะในคลิปนี้นานหน่อยนะ คลิปนี้นานหน่อย เดี๋ยวเสียเวลา render ไม่เป็นไรหรอก คนดูไม่มีปัญหาหรอก มีปัญหาคนทำคลิปนี่แหละ <laughs> คลิปยาวก็ดี ใครไม่มีอะไรทำจะเปิดแบบ เปิดทิ้งเอาไว้ อันนี้ก็ได้นะ ไม่มีปัญหาหรอก กล้องวงจรปิด ไม่เอามันเถอะทะไปหน่อย ลัด ละลีลาบลลีบลีลา หลังจากที่เราได้ข้อสรุปแล้วนั้น จากการที่สำรวจสิ่งต่างๆ และพบว่า ไม่จำเป็นต้องเพิ่มอะไรหรอก <laughs> ปล่อยไปเถอะ ปล่อยไปเถอะ มันไม่จำเป็นหรอก เอาล่ะ เราถึงโจโซนจัดแสดงสินค้า outdoor outdoor กันดีกว่า เรามีเรือขาย โอ้โห เรือมันลำใหญ่มากเลยอะ โอเค เรืออนุรักษ์ อนุรักษ์ เฮ้ย มันเหมือนโซนจัดแสดงเลยอ่ะ โอ้โห โคตรเจ๋ง สปีดโบ๊ท โอ้โห ให้มันดูเป็นโชว์รูมขึ้นมาเลยวะ งอ งององอ งององอ โอ้โห เยี่ยม สีชมพู สีชมพู งอ งอ งององอ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ที่ขาย ใช่ เราต้องมีถังขยะด้วยนี่หว่า จะให้แบบเรี่ยราดก็ไม่ได้อะ แต่มันเป็นถังขยะแบบเอาโด มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แถมทำลายสุนทรียภาพ สุนทรียภาพ ไม่ work ไม่ work เอาล่ะเรามาจัดการ อ๋อ มันมีไฟอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าด้านนอกนี่แหละ ด้านนอก ด้านนอก เราอยากจะ จัดการด้านนอกมากกว่า จำได้ว่ามันมีแบบพวกป้ายใหญ่ๆอยู่ที่ว่า อันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะว่าเราไม่ได้มี DLC เยอะนะ แต่เราก็สามารถ รังสรรค์ รังสรรค์พวกนี้ได้เหมือนกัน สำหรับใครที่แบบ เอ้ย ตังอาจจะไม่ได้เยอะ อาจจะแบบ ตัดสินใจไม่ได้ว่าแบบ เอ๊ะ ตังมีเท่านี้ซื้ออะไรมาเล่นดีก็ลอง ซื้อพวก DLC ลองไปกดดูก่อนก็ได้ แต่ไม่ต้องกดซื้อ กดดูว่า เอ๊ะ อันไหนมันน่าสนใจก็ลอง อันนี้ก่อน หำ ไม่ใช่ ไม่ มันไม่ใช่ป้ายโฆษณานะสิ ฉันอยากได้ป้ายโฆษณาน่ะ ที่แบบแปะแล้วรู้เลยว่าแบบ เอ๊ะ นี่มันโฆษณาอะไรวะเนี่ย อย่างเงี้ยอันเนี้ย โอ้ย อย่าเลยเดียว ขยายใหญ่ได้ไหม ขยายใหญ่แบบกดคอนโทรลแล้วปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ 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 อ่ะ ไม่ใช่ โอเค เรายอมแพ้กันเลย แย่จัง แต่ก็ต้อง มีป้ายอ่ะ ป้ายไหนที่มัน เป็นป้ายที่ดูเหมือนโฆษณา ยานพาหนะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ปลานิโม มันเล็กไปอ่ะ เล็กไปไม่ work นี่ก็เล็กไป เล็กไป นี่แล้วกัน เรือ เออ โอ้โห มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอเค ประมาณนี้ สำหรับโซนแรกนะ สำหรับชั้นแรก ใช่ เกือบลืมไปเลยว่ามันเป็น โซนแบบ ที่พักนี่หว่า ไม่สิ มันพักไม่ได้ดิ มันนั่งไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ เพราะว่า เรียกว่าไงดีอ่ะ ทุกอย่างที่อยู่ในโซนมันจะถือว่า เป็น ของที่วางขายทั้งหมด เพราะงั้นมันอันนี้ไม่ได้ เพราะงั้นเราจะเปลี่ยน ด้านล่างนี้เป็นห้องน้ำแล้วกัน ถึงจะเสียดายก็เถอะ แต่ช่วยไม่ได้อะ มันต้องเปลี่ยนให้เป็นห้องน้ำอะ อันนี้แล้วกัน ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นว่ามันจะมีห้องน้ำแบบว่า เดินเข้าไปทางเดียว แต่ The Sims เขาไม่มีปัญหาเรื่องอันนี้กันอยู่แล้วแหละ ใช่ไหมใน The Sims เขาไม่มีปัญหาเรื่องแบบ เอ๊ะนี่ห้องน้ำหญิงนะ นี่ห้องน้ำชาย มันไม่มีปัญหาแล้ว ปัญหาคือมีห้องน้ำไม่ใช่หรือเปล่า ถ้ามันเป็นทางเดินเดียวเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนนะ ไอ้ไม่ใช่ ไม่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 อย่าเอออย่าเออ ไอ้ เวรเอ้ย มันก็จะเล็กหน่อยแต่ก็อดทนหน่อยละกันนะครับ ห้องน้ำมันเล็กนิดนึงนะ แต่ช่วยอดทนกันหน่อย พอดีว่าทางห้างเราจัดสรรพื้นที่มาไม่ดีพอนะ ขออภัยในการ ใช้ห้องน้ำกันด้วย ประตูแดง ประตูขาว ประตู ฟ้า ใครออกแบบห้องน้ำ นี่ใครออกแบบห้องน้ำกัน ฉันขอประท้วงเนี่ยมันแย่มาก ก็ไม่รู้สินะ ใครจะให้เธอมาเข้าห้องน้ำฉันล่ะ นี่มันห้องน้ำฉันโว้ย ลืมเรื่องพื้นไปเลย พื้น กระเบื้อง ว้าวว้าวว้าว ขอไฟหน่อยครับ ขอไฟหน่อย ขอไฟห้องน้ำหน่อยครับ โอ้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  แต่นะนะแต่นะแต่แต่นะแต่นะแต่ เออ เหมือนคาราโอเกะเลย <laughs> เหมือนคาราโอเกะเลยวะ โอเค เดี๋ยวเราวางห้องน้ำก่อน อ่างล้างมือ สีชมพูสดใส ครับ สีฟ้าสดใส เราต้องไปดูว่ามันต้องมีกระจก โอเค แล้วก็ โถสุขภัณฑ์นะ สินค้าระดับ Limited Edition ของทางห้างเรานะครับ แล้วก็ฝรั่งเขาไม่ใช้สายฉีดตูดกัน เขาใช้เป็นกระดาษชำระ เราก็ต้องมีกระดาษชำระให้เขาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กระดาษชำระไว้ไหน มองไม่เห็นครับ ไว้กำแพงก็ได้วะ ไว้ตรงกำแพงก็ได้ เอ้ย ประมาณนี้แล้วกัน ใช่ มันต้องมี ถังขยะด้วยนี่นะ ถังขยะอยู่ในห้องน้ำอะไรแบบเนี้ย แต่ถังขยะมันอยู่ไหนอ๋อนี่ จะเอาสวยไปไหน ถังขยะสีดำ ตรงนี้ก็ไปใส่ประตู ตูตีวาง เอาประตูมา ประตูเปิดตรงแล้วกัน Open the door Open the door ตรงนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรดี ที่ดูดบุหรี่ สูบบุหรี่ ไอ้นี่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 อันนี้ดีกว่า อันนี้ป้ายเลยเนี่ย มันมาจากไหนวะ ไม่จำเป็น The Sim ฉลาดอยู่แล้ว เอ้ย The Sim มันเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว นี่เลย ขายเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะโว้ย นี่เราขายเฟอร์นิเจอร์ ไม่เห็นมีเปิดป้ายสูบบุหรี่อ่ะ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า ห้ามทิ้งขยะ ห้ามให้อาหารสัตว์ อะไรไม่รู้ จดหมาย ล้างมือ ผ้าอ้อม น้ำ exit ห้ามทิ้งขยะ หัวใจไป ไม่มีบุหรี่ มันไม่มีห้ามสูบบุหรี่อ่ะ แย่จัง แย่จังเลย แต่ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ เหมือนห้างละ เหมือนจะลืม บางอย่าง เราลืม ติดไฟอ่ะ โอ้โหคลิปนี้จะชั่วโมงแล้วเหรอเรียกไม่ถึงไหนเลยนะ โอ้ my god เดี๋ยวต้องแบ่งคลิปนี้เป็นหลายๆ EP แล้วล่ะ เพราะว่า เยอะเกินไม่ไหว เออใช่เราปรับเป็นมืดดีกว่า อันนี้มันอันไหนวะ อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ เนี่ยเห็นชัดอยู่ ต้องมานั่งเล็ง ต้องมานั่งเล็ง ห้องน้ำ แสงพอไหมเนี่ย รู้สึกแสงไม่ค่อยพอเท่าไหร่เดี๋ยวเพิ่มอีกหน่อยแล้วกัน เอาเป็นอันไหนเพิ่ม อันนี้ไม่เดี๋ยว แสงไม่พอก็ต้องพอ ไม่พอก็ต้องพอ ชั้น2เป็นหมวด อันนี้แล้วกันนะ เฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์แล้วกัน เข้ามาก็ต้องเป็นโซนที่นอนเนาะ ไม่โซนที่นอนมันต้องอยู่หลังๆหรือเปล่า ไม่รู้ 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 เราจะมีขายเตียงคู่ เตียงคู่ สีแดงแล้วกัน เตียง เตียงนี้คู่ไม่ได้ อันนี้กัน เตียง เดี๋ยวติดรูปไปหนึ่งอะ ติดรูปไปหนึ่ง ติดรูปไปหนึ่ง มันไม่สวย โอเค สวยละ <laughs> โอเค สวยละ เรามีเตียงคู่ขาย แล้วเราก็มีเตียงเดียวขายด้วย เตียงเดียว อันนี้เตียงอะไรอ่ะ อึดอัดบรรเทา อุ้ย อันนี้เตียงโหดจังวะ ไม่เคยเห็นเลย เตียงวัยรุ่นฝันเปรียบ อันนี้ละกัน เป็นเตียง เตียงแบบเจ้าหญิง เตียงแบบเจ้าหญิง แล้วก็แบบแพง แบบแพง โอเค โอเค เราขายเตียง ตรงนี้ พอ เลิก แล้วก็ขายพวกโซฟา โซฟาแบบแวมไพร์อะ สีม่วงแล้วกัน ขอเป็นแนวตั้งนะ เพราะแนวตั้งมันระยะมันกว้างกว่า อันนี้ กับอันนี้ อันนี้เป็นเตียงแบบเก้าอี้แบบหรูเลยนะ ขออนุญาตเป็น อยากได้เป็นสีน้ำตาลเนี่ย แต่เป็นสีอันนี้กัน เราจะขายเป็นเตียง เป็นเบาะ2 เบาะ3 เบาะ4 เบาะ5 ชายเล ยินดีต้อนรับสู่ทะเล โอเย โอเย <laughs> นี่เราขายนี่ด้วยนะ ที่นั่งแบบฟางไง ที่นั่งแบบสารน่ะ ชีวิต ไม่โลไปโกรธใครมา นี่ไงก็สร้างเลยนี่ เบาะมันก็สวยละมั้ง เข้าไปถึงว่ะ ไงคนซื้อก็มีอยู่คนเดียวแล้ว เพราะงั้นเอาที่เราชอบ ใช่ เราก็จะเอาที่เราชอบ อย่างพวกเนี้ย พวกนี้มันเป็นไอเทมที่แบบ เราต้องปลดล็อกเมื่อเลเวลถึง เราก็เอามาใส่เลยอะ พอเรามีเงินปุ๊บใช่ไหม เราก็ซื้อปั๊บ โอ้ ฉลาดหลักแหลม อันนี้ก็ ไม่ เราเอาอันที่แบบ อันนี้ดีกว่า แพงๆ เนี่ยเก้าอี้ที่แบบ เราปลดล็อกไม่ได้อ่ะ ใช่ไหม เราปลดล็อกเองไม่ได้อ่ะ เราก็ อันนี้เอา หมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวเป็นชั้นบน นี่โต๊ะ โต๊ะไม่ต้อง นี่เราขายบาร์ด้วย ขายบาร์ด้วย มีบาร์ขาย อันนี้พวกของจุกจิกไม่จำเป็น พวกเฟอร์นิเจอร์ ตัวหนังสือ โอ้ยไม่ได้เลย อันนี้ไม่ได้เลย อันนี้กันของสนทนาการ เราจัดไว้โซนนี้ดีกว่า จรวด ไม่ work <laughs> ในรายการ ชุดเครื่องไอ้นี่จัดอยู่ในหมวดอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ได้ไม่ได้ นี่ว่าเครื่องเขียน นี่หมวดเขาเรียกว่าหมวดอะไรนะ ศิลปะ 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 วัฒนธรรม มันดูรกๆเลย นี่ดีกว่า มันต้องดูแบบสะอาดสะอ้านหน่อย ไม่ใช่แบบ โอ้ย มีแต่แบบรอยเปื้อนเงี้ย โอ้ ใครมันจะอันนี้ ใครจะซื้ออ่ะ ใช่ไหม มันต้องมีความแบบสะอาดสะอ้านที่แบบ อู้ เห็นแล้วแบบ ว้าว น่าซื้อจังเลย อย่างเงี้ย กีตาร์ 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 นี่กีตาร์อะไรไฟฟ้าเหรอ อ่ะ 12 มันก็ถือว่าจัดอยู่ในโซนอิเล็กทรอนิกส์นะ แต่ว่า อันนี้จัดอยู่ในโซน อันนี้เสริมสร้างสติปัญญาและความรู้ <laughs> โซนเสริมสร้าง จินตนาการและความรู้ อันนี้ก็ขาย อันนี้อยู่ในจัดหมวดอุปกรณ์กีฬา แต่มันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าไง แต่ว่า จะก็ช่างมันเถอะ ขายให้หมดแล้วแหละ อุปกรณ์กีฬา ถึงจะจัดอยู่ในหมวดไฟฟ้าแต่ก็ได้อยู่ เอาง่ายๆก็คือการสร้างห้างเนี่ยมันข้อดีของมันคือเราอาจจะได้สินค้าในราคา อ๋อ นี่ไง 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 ว่าอยู่คุ้นๆว่าทำไมมัน มันทำเป็นสวนไปแล้วนี่หว่า ฉันทำเป็นสวนไปแล้ว ไม่ ไม่นะ โอ้ไม่ มันควรจะแบบ โอ้ เป็นประตูโกดังที่แบบ ว้าว พอคนเข้ามาก็แบบ เออ ว่ะ นี่มันคือ แย่จังเลย แต่มันช่วยไม่ได้ มันช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้จริงๆ อะไรไหนๆก็มีกีตาร์แล้วก็ใส่แม่งหมดเลยแล้วกัน ดูเป็นร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ไม่ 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 ต้องบอกว่าดูเป็นร้านขายอุปกรณ์ดนตรีดีกว่า เอาพวกนี้มาเลย อันนี้เป็นกีตาร์ เป็นกีตาร์กระต่าย รุ่นเดอะชมพูกับรุ่น ของถูกเราไม่ขายเราขายของแพง ต้องมีไมค์ขายด้วย ไมโครโฟน ไวโอลิน ไวโอลิน อันนี้เป็นแบบถูกกับแบบแพงมัน นี่ก็ได้ อุปกรณ์สำหรับการแสดงสำหรับ สตาร์เตอร์ สำหรับมือสมัครเล่นที่อยากจะสร้าง ของตัวเองนะครับ คุณสามารถ อันนี้ได้เลย กระตังออกแบบยอดนิยม ช่างมัน <laughs> ตรงกลางมันโล่งๆเนาะ ปกติตรงกลางมันควรจะเป็นอะไรอะ มันควรจะเป็นของที่แบบ เห็นแล้วว้าวอะ เห็นแล้วว้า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 วอะ ตอนนี้คือของมันเยอะมากจะไม่รู้ว่าจะเอาอะไรแล้วอะ เฮ้ยนี่ outdoor อุปกรณ์แคมปิ้ง อุปกรณ์สังสรรค์ อย่างนี้ดีกว่า อันนี้เป็นโซนอุปกรณ์แบบอุปกรณ์สังสรรค์นะ เตาไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่เป็นเตาไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดเลย เรามีให้เลือกอยู่3สี สีเขียว <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว อ่า อ่าฮะ หม้อดิน หม้อดิน หม้อดินเลยเรามีแค่ชิ้นเดียวนะครับ เนื่องจากว่า มันแตกไปหมดแล้ว <laughs> มันแตกไปหมดแล้ว โต๊ะขายของริมทาง อันนี้ก็เจ๋งเหมือนกัน สิ่งพื้นที่บ้านจัดสรรขึ้นมาในท้องถิ่น อันนี้ก็อาจจะดีก็ได้ โต๊ะครับ จัดอยู่ในหมวดนี้แล้วกัน โอเค ชาตินี้ก็เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนจะไปเนี่ยเราลืมอะไรไปหรือเปล่า ลืมอะไรไปหรือเปล่า เดี๋ยวคนก็ตกตายหรอกไอ้เว้ย <laughs> ทำอะไรก็ทำ กันในชาวบ้านชาวช่องเขาด้วย ตกลงมาตายใครรับผิดชอบ ไม่ใช่เราหรือไงฮะ นี่ โอเค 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 อยากได้อะไรให้มันดูเป็นกีฬากีฬาไว้ตรงกลางกัน พลาสติกเหรอไม้เบสบอลไม้เบสบอลไง ดูเป็นกีฬาอีกแล้ว ขายไม้เบสบอล เดี๋ยวมีไม้เบสบอลกี่อันเนี่ย อ๋ออันเดียวโอเคอันเดียว เดิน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  the best go นักบินอวกาศ ตอนนี้อัดไปเท่าไหร่ละโอ้ชั่วโมงแล้ว อัดไปชั่วโมงแล้วเหรอ แย่ละแย่ละแต่ก็ต้องรีบแป๊บนิดนึงละ ขออภัยท่านผู้ชมด้วย เราอาจจะต้องมีการทำสคริปต์นิดนึงนะ คลิปมันยาวมากเลย คลิปนี้ยาวมากแต่ก็ช่างเถอะ ช่างเถอะไม่เอาทำสคริปต์ไปขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจตัด ยาวแค่ไหนก็ยาวแค่นั้นแหละ <laughs> คลิปยาวประมาณไหนก็ยาวประมาณนั้นแหละ ไม่มีสคริปต์อะไรทั้งนั้น เอาให้จุใจกันไปเลย อ๋อ ดูกันยาวๆ ใครว่างดูก็ดู ใครไม่ว่างดูก็ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน อย่างว่าแหละคลิป The Sims อ่ะมันนานแบบนี้แหละนะครับ ถ้าลงพวกแบบมีแฟรี่มีอะไรมันก็ เหมือนจะสนุกละมั้ง ถึงจะ roleplay ก็เถอะแต่มันก็แบบก็ไม่ไหวอยู่ดีอ่ะ ใช่ไหมเพราะคลิปนานนะเนาะ แต่นี่แหละเกม The Sims มันคือแบบนี้แหละ ไม่เล่นเองไม่รู้หรอก ไม่เล่นเองก็ไม่รู้หรอกว่า The Sims มันเป็นยังไงนะ เอาเรามาอันนี้กันดีกว่า อุปกรณ์ดูดาว เราจะวางอุปกรณ์ดูดาวไว้ตรงนี้ละกัน ขายอุปกรณ์ดูดาว แล้วก็จรวดก็ไม่ได้ จะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ละ หมวดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เราต้องการโต๊ะสำหรับโชว์ของ คือว่าลืมเที่ยวโต๊ะไปเลยอะ แต่ตอนนี้เริ่มขี้เกียจแล้ว <laughs> เริ่มขี้เกียจ เอาง่ายคือตอนนี้คือเริ่มขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะ มันก็เลยจะเริ่มเอื่อยๆละ มันก็จะเริ่มเอื่อยๆเฉยๆละ ขอสปีดรันนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าคนเล่น คนอัดเริ่มไม่ไหวแล้ว คนอัดเหนื่อยแล้ว โอเค ตรงนี้มันดูเป็นพื้นที่มันไม่ควรจะอันนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำการปิดพื้นที่ ด้วยอะไร ด้วย ถ้าจะควรจะปิดด้วยอะไรดี นี่แผงกั้น แผงกั้น แผงกั้น ไม้ดำ โอเค